นาวีทำกับข้าวเหรอลูกหืม มันเนี่ยมันอันนั้นไม่ได้ไม่ได้อันนั้นขยะขยะลูกนี่เนี่ยอ่ะเจียวไข่แล้วเจียวไข่ปะ เจียวไข่ปะเจียวไข่เนี่ยอ่ะ ทำกับข้าวนะโอ้ ทำกับข้าวเมนูอะไรวะเนี่ย เมนูอะไรบอกพ่อนี่เมนูอะไรจะทำอะไร ปิดแก๊สก่อนปิดแก๊สก่อน เปิดแก๊สยังเปิดแก๊สยังทำกับข้าว หืมเปิดแก๊สยัง ทำกับข้าวเปิดแก๊สยังลูก ผัดผัดดิผัดผัดเอาตะหลิวมาตะหลิวมา อมกระทะได้ไงกุ๊กอมกระทะไม่ได้โอ้กุ๊กอ่ะ หืม กุ๊กต้องผัดดิกุ๊กอยู่ไหนกุ๊ก เอา กุ๊กนี่ผัดนี่ผัดเนี่ยผัดเนี่ยกุ๊กกุ๊กมันต้องผัด ผัดเลยอ้าวผัด ผัด ผัดผัดอ้าวผัดเลย ผัดนี้ผัดเมนูอะไรวะอยากกินอะไรวันเนี้ย ฮะกุ๊กจะทำกินเองเลยใช่ไหมวันเนี้ย หืม ทำกินเองเลยใช่ไหมกุ๊กเนี่ย พอแล้วลูกเนาะเปื้อนเปื้อนเนาะพอแล้วครับ